สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่วัดปูลมไส้เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าศูนย์กับเก้ากราบนมัสการครับปู่
อืม
ค่ะเป็นจังไดเนาะให้
พลาด
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ยินเสียงปู่นี่เดี๋ยวนี้
เลขติดปูนพลาดยากขนาดเด้
เดี๋ยวได้อีหยัง
ค่ะ
เลขติดเลขวิ่งนี่
เอาทำแม่หกเจ็ดแปด
งวดนี้บ่ค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าเพิ่นก็อั่น ผู้ใดก็บอกว่าที่ตามปู่ลมไส้เนี่ยปู่ลมไส้เนี่ยปู่ลมไส้เป็นไผคือสิคักแท้เพิ่นว่า
แต่ว่าคอมเมนต์หลายเด้
โอ้หลายหลายหลาย
คอมเมนต์มาหลายอยู่
เลขงวดที่แล้วนี่ เข้าศูนย์กับเก้านะฮะแต่งวดที่แล้วปู่อยู่ไสงวดที่แล้วนั่น ไม่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแน่
นั่น นั่นละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็นี่ละ บ่แม่น
บ่แม่นมีศูนย์กับเก้า
ยี่ตั้งคุณตั้งคุณ
ถัดไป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 ข้ามพ้น
ตั้งคุณตั้งคุณตั้งไกล ตั้งปูนตั้งปูน ชุดชุด ตั้งนั้นเออเรียง
อืม
ตั้งคุณละ
อ่าหมุน
มา
เห็นไหม
เปิดเปิดที่
เสี่ยงดีแท้
เปิดเป็นไปเป็นไปนี่แม่เออไปเรื่อย
ละจังสี่แม่
บ่แม่นนี่บ่
ๆว้า
บอ
อืมเรียกหานี่นี่
นี่
นั่น
นี่คืองวดที่แล้ว
อืม
นะฮะ
เออสามเก้าเก้าสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ปูมันให้แปดเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์กับเก้าแต่ว่าเรียนไปที่ศูนย์แต่ว่ามันออกเก้าปรากฏว่าออกเก้าสี่ปูให้สี่หกกันดิ
อืม
โอ้ยสายากำหัว อีกแล้วครับท่าน
เออ เบิ่งตัว
เอาเอาเป็นงวดไม่ดีกว่าดีกว่า
ตัวเดียว
อืม
มันตัวเดียวกันเด้ปู่
ตัวเดียวกันอยู่
บอกขึ้นมาบอกไปแล้วนี่ก็บอกขึ้นมามันซ้
เนาะอย่าเอาขึ้นมา แต่ว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไล่อัก
งวดนี้เจ็ด โอเพียนหนึ่งไม่อย่าใส่หนึ่งหารไม่อย่าใส่อยู่ในใจหรือก็ในคิดในใจ
ำมีจะมีไปยังมาบอกย้อนหลังกันหยัง
อ่าตอนมีตัวเดียวคือว่าหกสี่นั่นแหละ
นะ อย่าถามงวดที่ผ่านมาเอางวด
งวด
อืมเอางวดใหม่แล้วค่ะเนาะ
นี้ให้มันได้ซะก่อนนะฮะ
งวดคณิตคิดในใจ
งวดวันที่สิบหกสิงหาค่ะ
ค่ะ
วงกลมไว้ได้อีหยังนี่ปู่นี่
เด่น
เด่น
ตัวเนียนตัวเด่นเพิ่นเนาะครับเนาะ
อหย่างละหนึ่งเจ็ดตัว
อืม
บนเพิ่นก็ให้มา
หนึ่งเจ็ดสองหกเจ็ดเก้า
ให้มาสี่คู่เนาะครับบนเนาะก็มีหนึ่งเจ็ดสองหกเจ็ดเก้ากับหนึ่งห้าเนาะครับผม
มาว่ารถมันมีสามคู่บัด
ล่างคู่ก็ให้มา
เจียงกว่านั้นล่ะ
เดี๋ยวไม่อยู่
หาคู่คือกันเนาะครับล่างก็สามเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสามหกห้าหกสองเนาะครับผม
ฮะ อืม
ส่วนวิ่งล่างก็มีเจ็ดกับหกเนาะครับเลขติดกับหกเจ็ดแปด
ระวัง
ผมนะ
วงกลม สามเจ็ด สามเจ็ดกับหกค่ะ
นี่บอก
เออ
อ้าว วงกลมอีหยังว่าจังสี่
เนี่ย
หกหานำ
เอาทางถนัดตัวเอาดีๆ
เบิดโลก เบิดโลก
ห้าเนาะครับผมเนาะอันสามเจ็ดเนาะ
อยากเรียนคักก็อยู่เมืองลาว
โอ้ยเพิ่นอยากให้เน้น
ที่เรา
เออ
ว่าสามเจ็ดนี่คือจะวงสองรอบสามรอบให้ปู
ที่เดียว เรือสองเทียบก็มี
นั่นล่ะ
อืม เด่นไปเลยเนาะค่ะล่างสามเจ็ดกับหกห้าค่ะ
ขายเรื่องข้าง ท่านท่านก็ออก
ปูวงกลมเลยค่ะ ปูลมไส้เนาะค่ะเนาะ
เอาครับแนวทางปูลมเซ่เนาะครับเนาะเลขติดปูโอ้บ่พลาดเด้เลขติดปู
สองตัวก็ขาย
ตั้งแต่มาอยู่นี่สองปีแล้วนี่
บ่เรียกเล่าที่ที่ตัวบ่มีหกตัวบ่มี
พาดอกหกเจ็ดแปด
ออกง่ายขึ้น
วิ่งเจ็ดกับหกอ่ะ
เป็นหมวดให้มันมันอยู่
ก่อนจะเป็นเจ็ดก็ต้องหกซะก่อนล่ะ
แต่สำคัญดีคือ
ก่อนจะเป็นแปดก็ต้องเจ็ดซะก่อนล่ะ
เข้าออกเข้าแรกตัวโตกันที่
ว่างไหนก่อนจะเป็นเก้าก็ต้องแปดซะก่อนแต่ว่า
อ่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึงเนาะครับเนาะ
แรกตัวโตกันที่ งวดที่ออกก็ไป เจ้ารู้ออกเก้าที่ เก้าที่
นั่นเดี๋ยว แล้วผมมาใกล้กัน
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขปูลมไส้นะคะเลขติดเพื่อนนะฮะมีหกมีเจ็ดมีแปดนะฮะวิ่งเจ็ด กับหกเด่นไปที่เจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียว ปูให้ปริศนาอะไรก่อนเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวปริศนาอะไรก่อน กินอะไรก่อน ตัวกินใกล้หน่อย
อืม
ตัวกินใกล้หน่อยครับท่านผู้ชม
นั่นเด้ตัวอยู่ใต้ตัวกินไปหน่อย
ตัวอยู่ใต้ ตัวใดปู
สิบห้า
อ๋อ ปริศนา ตัว กิน ไก่หน่อย นะฮะมาแปลกเด้มีฮอตตัวปริศนาตัวกินไก่หน่อยเด้
เห็นบ่หกสี่นี่ดูบอกหกสี่
หกสี่เนาะโอ้ยค่ะ
โอ้ที่เป็นปกติ
ค่ะ บน ตัวกินไก่หน่อยกูว่าสิบห้า จัดเลยโอ้สิบห้านี่หนูสิซื้ออยู่แล้ว มัก
ชื่อก็ยากแล้ว
ค่ะ มักน้ำปูยุงวันนี้ยังได้ก็ นั่นคือเก่าบนหนึ่งเจ็ดสองหกเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งห้าข้างล่างก็คือสามเจ็ดเจ็ดเก้าห้าสามหกห้าแล้วก็หกสองครับปู
อืม
วงกลมนี่เด่นสุดๆมั้งค่ะ
แต่สิสุดตัวมันสุดแล้วมันบ่ให้มันออกไปไสแม่
วงกลม บ่ให้เอาไปใส่วงไว้แล้ว
โอ้ย
ตลาดตัวทุ่มมันตัวทุ่ม
ค่ะ ตัวทุ่ม อ๋อเป็นเป็นตัวทุ่ม
ก็เจน
เป็นตัวทุ่มนะฮะท่านผู้ชม เอา
โอ้ยเมื่อไหร่สัก
เตาตะวัน เรียกติดปูนี่ ผิดจักงวดไป
บ่
ว่าในผิดบ่ค่ะ
จานบ่เคยถือจักเทื่อ
ปูเว้าเสียงดังๆในให้ เอฟ ซี มันฟังนำเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเสียงปูไหมค่ะ
โอ้ยก็สิให้เฮาฮ้องเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ของก็บอก
เว้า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 เออปูหนูก็เว้ามีแต่เสียงหนู
คือหกเจ็ดแปดเนี่ยบ่หลุดดอก
ค่ะ
เออคือเจ็ดนี่ล่ะผู้ดึงมาเจ็ด
ค่ะ
เราแท่งมาได้
อ่า
ติดโควิด
ค่ะ
อืมนั่งหันผู้ก็แม่นไม่มีแปดเก้าศูนย์
ค่ะ
ผู้ก็ได้ดึงเข้ามา
ค่ะ
มันก็ได้บอกว่าครบบ่ถือ
นี่มันแหลเนิ่นไหน
ค่ะ
อืมนั่นล่ะคือความหมายอันนี้กันหกเจ็ดแปดนี่บ่หลุดดอกงวดนี่
ค่ะ
ก็ได้จะสิเป็นล่างเป็นบนบ่รับรอง
ค่ะ
เอ่อบ่ประกันถ้าว่าก็มาล่างก็สิมาก็มาจังซี่ บนก็สิมาก็มาจังซี่ล่ะตามคาดหมายว่าถ้าผู้ก็คิดว่าหนึ่งมาเนี่ยก็หนึ่งเจ็ดส่วนสองมาก็สิสองหกไปสิก็อ่าคันเจ็ดมาอีกก็ก็เจ็ดเก้า
ค่ะ
ไปกินก็น้อยก็คือนี่ล่ะ
ค่ะ ตัวนี้เนาะปูเนาะ
อ่า
นี่
เอฟ ซี อยากเอาไปไปลอตเตอรี่ก็ไปเอาตัว
ค่ะ
ไว้ล่ะว่าให้หามจะไปซื้อจะไปซื้อบ่ได้ว่า
อย่าไปซื้อไว้ไว้
เออ
ไก่ให้ เอฟ ซี กันงานนะมันอยากให้อยากปูกันอยากให้ถือกอยากให้
อืม ให้ถือคือกันนำกันนั่นล่ะพอได้กินในทาน
ถือคือกัน นะคะเนาะ ค่ะ อืม ค่ะคุณผู้ชมกับปูเพิ่นก็สิ
นั่น นั่นแหละนั่นน่ะนั่นชี้มาอยู่นั่น
ปูเพิ่นก็
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่น
ค่ะ ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า
ค่ะ
ที่ออกไปแต่นั้นบ่ออกตรงไปเลยนั่นทะเบียนรถ
แมนค่ะ ซับเอาละ เอาครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปูลมไส้เนาะคุณบ่ได้ยินเสียงปูปูก็บอกแล้วนะคะเนาะเพิ่นก็อธิบายให้ฟังแล้ว ความเป็นไปมา
ก็เท่านั้นละ
สุดท้ายก็ให้ เอฟ ซี โชคถูกหวย ร่ำรวย สวัสดีมีชัยทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ
อืมเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะ